สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้ว Bew Protogen ครับผม วันนี้เรามาพบกับรายการทำเองกินเอง กับ Bew Protogen นะฮะ วันนี้เราจะมาทำอุด้งกันครับผม นี่เลยวัตถุดิบของผมฮะ มีเส้นอุด้งครับผม แล้วก็จะมีกับ นี่เลยผมใช้เป็นซีฟู๊ดครับผมสำหรับทำชาบู แล้วเราก็มีน้ำดำนะครับผมกับผักกวางตุ้งนิดนึงสำหรับทานคนเดียวนะ วันนี้เราจะต้มกับหม้อนี้ครับผม เดี๋ยวผมจัดการเรื่องทำ ล้างพวกนี้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะออกเป็นยังไงครับ ของผมล้างเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะนำมันไปล้างก่อนนะ ล้างให้สะอาดนะครับเพื่อสุขภาพที่ดี วันนี้ทานคนเดียวเลย แต่ว่าผมเป็นคนชอบกินกับเยอะหน่อย ล้างสะอาดนะครับเห็นไหมฮะมันจะเป็นเมือก มันจะเป็นจะต้องล้างคราวพวกนี้ออกให้หมดก่อน เดี๋ยวนี้ก็ทำกุ้งเหมือนดีเนาะ จริงๆมันคือปูอัดนะครับผมที่ทำมาจากปลาเนื้อแดง ล้างสักสองน้ำ ก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้ละ อ้าวร่วงหมดเลย ทำมือเดียวจะลำบากหน่อยนะฮะ ตามน้ำเลยทีนี้ เอาแค่นี้พอ ผมล้างแล้วนะ นี่ครับผม สูตรสำเร็จของเจ้าสิ่งนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมก็คือเราเพียงเติม น้ำดำเข้าไปผสมกับน้ำเปล่านะ เดี๋ยวผมจะจัดการแกะ ถุงน้ำดำก่อนนะครับผม แล้วก็ผสมกันเข้าไปเลย ขออนุญาตเตรียมแป๊บนะ มาฉีกซองละ อันเนี้ยปริมาณมันจะเยอะหน่อยนะผมจะใช้ไม่ถึงทั้งหมดนะครับผมให้เราใส่เข้าไป อันนี้ ข้างในยังเหลือนะฮะดูได้ ยังเหลืออยู่นะ ผมใช้เท่านี้พอฮะ แล้วก็เติมน้ำปริมาณที่เราต้องการใส่เข้าไป ประมาณนี้ นี่ก็เปิดหม้อได้เลย แล้วก็จัดการคนให้เข้ากันครับผม ผมไม่มีไม้นะใช้ตะเกียบเอา เพราะปกติพวกนี้มันเป็นสูตรสำเร็จอยู่แล้ว เขาจะปรุง เครื่องปรุงมาให้เราหมด ไม่ว่าจะเป็นมิริน จะเป็นซอสถั่วเหลือง แล้วก็ส่วนผสมต่างๆที่เขา เป็นสูตรของเขาอะนะฮะ เขาทำขึ้นมา ที่ <coughs> เหลือเราก็ลองเดียวฮะ แล้วก็จะเตรียมแกะตัวนี้ เราให้น้ำเดือดก่อน ใส่เข้าไป แล้วก็เอาเส้นใส่เข้าไปได้เลย เราก็จะสามารถทานได้นะครับผม <coughs> มองผมแป๊บเดียว เดี๋ยวก็สุกละ ผ่านไป2นาทีแล้วนะฮะ ตอนนี้ขึ้นฟองแล้ว คนกันนะครับ น้ำก็จะเป็นสีแบบนี้ กลิ่นหอมมากเลยฮะ น้ำเขาเข้มข้นมากเลย ไม่ได้อวยนะฮะ แต่ว่าผมลองมาหลายยี่ห้อแล้ว มีของเจ้านี้แหละ ที่รสชาติใกล้เคียงกับร้านอาหาร ของคนอื่นก็คล้าย แต่ว่าเขาจะออกแนวแบบเหมือนแนวธรรมชาติ เหมือนสูตรบ้านๆนะฮะ ทำกันขึ้นมา แต่ของเจ้านี้ฟองก็จะเยอะหน่อย ผมก็ไม่แน่ใจว่าอะไร อันนี้ผมจัดการหั่นผักแล้ว นะฮะ เตรียมพร้อมแล้ว สำหรับโยนใส่นะฮะ มาแล้ว หม้อเดือดแล้ว กลิ่นหอมมากเลยครับท่านผู้ชม เนี่ยนะ ช้อนให้ นี่ ชิมกันนะ ไม่ต้องปรุงเลย เขาปรุงมาให้เสร็จสรรพหมดแล้ว เดี๋ยวผมอาจจะจำเป็นจะต้องทำการไล่ฟองนิดหนึ่งนะครับผม ผมจัดการไล่ฟองเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่น้ำกำลังเดือดได้ที่เลย เราจะทำการใส่เจ้านี่ลงไปเลย อุ้ย ขออนุญาตนะ มีน้ำ ใส่เข้าไปเลยนะ อ้าว ร้อน ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวลงผักตามนะฮะ ดูน่าทานมากเลยฮะ ถึงแม้ว่าวัตถุดิบผมอาจจะไม่ได้เหมือนอุด้ง 100% นะ อันนี้มันเป็นสูตรอุด้ง น้ำดำซีฟู๊ดนั่นเองครับผม นี่ผักไว้กับแก้มหน่อย แต่สำหรับของเจ้านี้เขาบอกว่าสามารถนำเจ้าเส้นนี้ ไปต้มใส่นี้ได้เลยนะฮะเพราะบางเจ้าจำเป็นจะต้องเอาเส้นอุด้งไปต้มแยก เพราะว่าเดี๋ยวแป้งตัวนี้มันจะทำให้น้ำซุป รสชาติมันเพี้ยนไปนะฮะแต่ว่าเจ้านี้ไม่เป็นไรสามารถเอาไปต้มใส่ได้เลย ดูเหมือนน้อยๆนะครับเนี่ยมันก็ไม่น้อยนะตอนแรกว่าผมจะใส่2ซอง เดี๋ยวจะบรรลัยกันก่อนนะฮะ <laughs> กินไม่หมดนะครับผมอืดเลย เราก็หนึ่งไงใกล้เดือดแหละ โฟกัสกล้องหน่อย มาแล้วอารมณ์มาแล้ว มือผมล้างสะอาดแล้วนะ สำคัญนะครับมือเรา จะโลกสวยได้ จะโลกสวยโลกใสอาหารอร่อยต้องมือสะอาดก่อนนะครับผม โอเคทีนี้ผมจะนำเส้นใส่เข้าไปแล้วนะครับเส้น ก็ใส่เข้าไปได้เลย อ่าฮะ ที่เหลือก็รอฮะ ตอนแรกผมคิดว่ามันน้อยเนี่ยลงมาในหม้อผมนี่ โอ้เต็มหม้อเลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอืด <laughs> นี้ท่านผู้ชมไม่จำเป็นจะต้องใช้แก๊สแล้วนะครับผมขอเพียงมีหม้อแบบนี้ แล้วก็เราก็สามารถทำกลุ่มฮกซุปชาบูต้มจืดต้มยำ ข่าไก่ โอ้อภิมหาเมนูเลยครับผมง่ายมาก เพียงแค่ท่านหาวัตถุดิบให้ได้ปัญหานี้ก็จะจบนะฮะ รออย่างเดียวครับผม ดูสิฮะกำลังเดือดใช้ได้เลย มือสั่นหน่อยอาจจะต้องขออภัยนะฮะ เพราะว่ากล้องที่ใช้ถ่ายนี่ ค่อนข้างคลาสสิกแล้ว อันนี้คือ iPhone 5s นะครับผมกี่ปีแล้วเนาะ ผมว่าต้องมี15ปีเป็นอย่างต่ำอะ <laughs> หลังจากสตีฟ จ็อบส์จากโลกนี้ไปนะครับผม เส้นเริ่มเดือดแล้ว หยิบตะเกียบก่อน อันนี้ดีกว่า เส้นเริ่มนุ่มแล้ว เห็นไหมฮะ น่าทานแล้ว เดี๋ยวต้องต้มเส้นให้นุ่มสักนิดนึง ดูกลิ่นดูสีสิครับผม อ่ะทีนี้เราก็จะลงผักกัน กลิ่นหอมมากเลยฮะ อีกสักพักหนึ่ง ก็ทานได้แล้ว สุกแล้วนะครับผม เสียงแป๊กเมื่อกี้มือผมปิดเองนะ เรียบร้อยครับผมเป็นไงครับผม น่าทานไหม อธิบายก่อนนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบในการทาน เส้นแบบนี้มากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอุด้งหรือราเมงนะฮะ จะเป็นเมนูที่ผมโปรดปรานมากๆเลย หากได้ยินเสียงข้างนอกอย่าแปลกใจนะครับผมร้านผม ขายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผม <laughs> แต่วันนี้เรามาอัดเรื่องของอุด้งให้ดูนะฮะ เนี่ยครับผมหน้าตาก็เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวผมนำออกจากหม้อก่อนนะครับผมเอ๊ะหรือว่าผมจะทานจากหม้อดีเลย มาของผมเรียบง่ายนะกินในหม้อเลยเนี่ยแหละมาชิมน้ำซุปดีกว่า ดูนะฮะนี่น้ำซุปนะฮะปึ๊บ ใช้ได้เลยฮะ เส้นเหนียวนุ่มปึ๊บ ใช้ได้แล้วคุณผู้ชม เส้นเหนียวนุ่มเหมือนในร้านเลยฮะ รสชาติกำลังโอเคเลยแต่สำหรับคนที่ชอบหวานอาจจะต้องเติมน้ำตาลนิดนึงนะ อ่ะวันนี้ ผมขอตัวไปทานข้าวก่อนหิวข้าวมากเลยตอนเที่ยงวันนี้ หากชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมวันนี้ รายการทำเองกินเอง by Bew Protogen ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ